สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมอาธรวิมลสุขอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับจะมาลองใช้งาน macOS สิบห้า นะครับ เป็น Beta สอง นะครับ นี่ก็ได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ จะลองใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้ครับ นี่ iPhone Mirroring นะครับ ควบคุม iPhone โดยที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ นี่ลองเข้าไปดู อ๋อ ถ้าเข้าผ่านนี้มันจะบันทึกไม่ได้ บันทึกหน้าจอไม่ได้ เออ แปลกจริง อ๋อ ได้อยู่ใช่ไหม อ๋อ ได้ได้ได้ครับ ได้ เอ้า เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดครับ มันบันทึกไม่ได้ อ่ะ สแกนดูสิ อ่ะ คลิกตัวนี้นะครับ อ๋อ Touch ไอ ดี ใช่ไหม ทำไม เมื่อกี้ไปกด โดนอะไรไม่รู้ ทำไมนะครับ ต้องสแกนนะครับ อ่ากำลังเชื่อม นี่นะครับ บันทึกไหม ลองเล่นดูนะครับ ลองเล่นดู นี่ควบคุม iPhone นะครับ iPhone จะต้อง ไม่ได้ใช้งานนะ ถ้าใช้งาน iPhone นี่ก็ตัวนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับ ก็ควบคุมผ่านทัชแพดนะครับ ลองพิมพ์ ลองเข้า ไฟล์ งานดูนะครับว่างานต่างๆ อ่ะลองใช้ CapCut ดูสิครับ CapCut ใช้งานได้ไหม นี่ CapCut นี่สมมติว่าลองลองใช้งานตัวนี้ อ่าลองลองลอง ลองใช้ CapCut ใน iPhone แต่ผ่าน macOS นะครับ ได้ไหม เออ เลื่อนได้ครับ เลื่อนได้ ปรับแต่ง อ่า นี่อ้อคลิกค้างไว้นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับ เออ เข้าท่าดีนะ เข้าท่าดี
ใช้บ่จักปี
นี่ ใช้งานได้ครับ ก็เพิ่มเพลงเพิ่มอะไรได้ ตัดได้นะครับนี่ครับ เมนูต่างๆได้หมดเลย นี่ลองใช้ใน macOS นะครับ ไม่ได้ผ่าน iPhone นะครับ iPhone วางไว้อยู่นะครับ ที่จริงมันมันใช้ใน macOS ได้ แต่ลองใช้งานตัวนี้ดูนะครับ เอาเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์ก็แล้วกัน
เอ๊เหล็กบางๆครับ
เออ เข้าท่าดีครับ เข้าท่าดี ถ้าก็จะ Export ก็ปรับได้นะครับนี่ครับ นี่ส่งออกมาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องครับ ตัวนี้ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ออกจากโปรแกรมกดตรงนี้ครับ ตรงแท็บนี้ข้างล่าง เออ เข้าท่าดีนะครับ ต่อไปไปดู แอป อ่าพิมพ์งานดูสิครับ เอ่อต้องไปที่ Office สามหกห้าเนาะ Office สามหกห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย Office สามหกห้า คือไม่ได้โหลดแอปไว้นะครับ แอป ใน iPhone แอปชีตมีไหมชีตลองพิมพ์ดูต้องใช้คีย์บอร์ดดูครับ ชีต เปลี่ยนภาษาดิชีต มันต้องไปตั้งค่าอะไรไหมมันพิมพ์ไม่ได้ พิมพ์ในคีย์บอร์ดไม่ได้ ต้องต้องตั้งค่าครับถึงจะได้ครับ เอ่อพิมพ์ผ่านนี่ไม่ได้เลยนะครับมันก็จะแจ้งเตือนใน iPhone นะครับให้เราตั้ง ปลดล็อกรหัสนะครับ ก็ก็ยังนะครับก็ยังเดี๋ยวมันจะเด้งไปทางอื่น นี่ เปิด Face ไอ ดี นะครับเห็นไหมครับ Face ไอ ดี มันไม่ให้เข้าครับ ไม่เป็นไรครับมันป้องกันนะ เออจะพิมพ์งานลองพิมพ์งานดูไม่ได้เลยนะครับแต่ดูภาพดูอะไรได้นะครับ นี่ ถ้าเราจะ ดูภาพดูอะไรใน iPhone ได้หมดเลยนะครับ เล่นได้ คลิปนี้ลองเล่นดูนะครับลองเล่นลองใช้งานดูว่ามันมัน มันมีข้อดีข้อเสียยังไงเอาลอง Copilot ดูนะครับ สุนทรภู่เป็นใครนี่ เออใช้งานได้ครับ อืม อ่ะลองสักครู่นะ ลองคุยกับ Copilot ดู อ่านให้ฟังไหม ลองอ่านให้ฟังดิ
สุนทรภู่คือกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้มีผลงานวรรณกรรมที่โดดเด่นและสำคัญใน
นี่ใช้งานได้ครับยอดเยี่ยมมากครับยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ออกไป ลองตัวใหม่ครับลองตัวใหม่ ลองโน้ต แอปโน้ตนะครับ ลองพิมพ์งานดูเอ้าพิมพ์ได้ครับได้ได้ เราพิมพ์ในคีย์บอร์ดได้เลยนะครับนี่ครับ อ่าพิมพ์ไปมั่วๆไปเออเข้าท่าเข้าท่าดี ดีมากเลยครับลบออกไปไม่เอา เข้าท่าเข้าท่าใช้งานได้นะ ลองวาดได้นะครับนี่วาด วาดได้ไหม เอาดินสอดิ แต่ว่ามันก็ใช้ มันดำนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานะครับ เห็นไหม เวลาเราวาดไปมันดำ จอดำ อ้าวละ ดูแผนที่ แผนที่ได้ไหม เออ เข้าท่า เข้าท่า ดูได้ครับ ดูแผนที่ได้ครับ ดู นี่ได้ไหม Google Earth เออ ก็ดูได้นะครับนี่ อ่ะ ลองมาท่อง โยนลงไป ดูที่ไหนนี่ ลงในป่าเลยนะครับ อ่า หมุนได้ครับ ตอนนี้เรากระโดดลงป่า ไม่รู้อยู่ที่ไหนครับนี่ เออ ก็ดูได้นะครับ ดู ดูได้เลยนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับ เอาละ ต่อไป แอปต่อไป ดู YouTube ดู YouTube ได้ไหม อ่า ดู YouTube ได้ครับ ไม่เล่นนะ TikTok ได้ไหม TikTok ได้ครับ โอ้โห สุดยอดเลย Facebook ได้ครับ ได้ได้ได้ เยี่ยมมาก ไลน์ ได้ครับ เยี่ยมมากครับ อืม กล้องได้ไหม เดี๋ยวกล้องมันจะหายเนาะ ไม่เอา กล้องวงจรปิด เป็นยังไง กล้องวงจรปิดนะครับ ไม่ต้องเข้าไปดูดีกว่า นะครับ ดูอะไรได้อีกบ้าง เล่นเกมก็น่าจะได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้ ตัดต่อก็ได้แล้ว ไถฟีดไปเรื่อยควบคุมได้ เกมน่าจะได้ แต่ว่าไม่เข้าหรอก ไปดู อย่างอื่น เนี่ย ดู setting ครับ เกี่ยวกับ ก็เป็น iOS สิบแปด นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ iOS สิบแปด ดูข้อมูลได้ครับ เหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ดูได้หมดเลยนะครับ นี่ดูได้หมดเลย เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรได้หมดเลย ตั้งค่าอะไรได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ย้อนกลับ ประมาณนี้ดูแอปได้ โอ้โห สุดยอดจริงครับ นี่ฟีเจอร์เด่นนะครับ ตัวนี้ iPhone Mirroring นะครับ ใน macOS ใหม่ล่าสุดนะครับ Beta หนึ่งใช้ไม่ได้ Beta สองนี่ใช้งานได้แล้วนะครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม